بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับ ใน คืนนี้เนี่ยอยากจะมานำเสนอ แล้วก็อธิบายเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการอ่านอัลกุรอาน ที่เป็นจุดที่เราจะต้องสังเกต เพราะว่าเป็น คำ ที่มีคุณลักษณะพิเศษในอัลกุรอาน ถ้าเราสังเกตดูดีๆอัลกุรอานรอซัมอุสมานี นะถ้าเราไปมักกะฮ์มะดีนะห์ รอซัมอุสมานีก็มี ที่พิมพ์ เป็นโรงพิมพ์ขนาดใหญ่อยู่ที่ตั้งอยู่ที่มะดีนะห์เมืองมะดีนะห์นะ ผลิตกุรอานวันวันหนึ่งเป็นล้านเล่ม ถ้าเราไปมัสยิดนบีมัสยิดมักกะฮ์ฮารอมมัสยิดต่างๆ ใน ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย เราจะพบอัลกุรอาน ส่วนใหญ่เป็นรอซัมอุสมานี ถ้าเราได้เรียน กิรออาตี ขึ้นมารู้จักกุรอานด้วยกิรออาตี หลังจากนั้นเนี่ย เราได้อ่านเล่มใหญ่กับกิรออาตีเนี่ย มันสอดคล้องกับรอซัมอุสมานี มี คำที่มีคุณลักษณะพิเศษ ที่เราจะต้องระมัดระวังหรือเราเวลาเราเจอเนี่ยเราก็แปลกว่าเอ๊ะนี่อะไรเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือ จุดที่หนึ่งก็คือ นี่นะ ซีนแทนซอด คำที่มีคุณลักษณะพิเศษซีนแทนซอด ก็คือถ้าเราเจอในอัลกุรอานเนี่ย เราเจอในอัลกุรอานเขาเขียน มีตัวซอดหรือตัวซีนก็แล้วแต่ มีตัวซอดหรือตัวซีนก็แล้วแต่ นะ แล้วมีเขียนตัว อักษรเล็กๆด้านบน เป็นตัวซีนหรือเขียนตัวซีนอยู่ด้านใต้ ข้างหลังตัวซอดนะ ถ้าเราเจออย่างนี้เนี่ย เวลาเขียน อักษรที่เหมือนกับเพื่อนในอายะเนี่ย เขียนตัวซอดและเขียนซีนเล็กๆอยู่ด้านบน หรือบางทีเขียนตัวซอด มีซีนเล็กๆอยู่ด้านใต้ อ่านยังไง เนี่ยเขาบอกอธิบายถ้าเรามีหนังสือเล่มนี้เขาจะอธิบายให้เราฟังว่า อ่านได้ทั้งสองฮูรุฟอ่านตัวซีนก็ได้อ่านตัวซอดก็ได้ นะอ่านตัวซีนก็ได้อ่านตัวซอดก็ได้ เนี่ย แต่ฮูรุฟตัวบนดีกว่าฮูรุฟที่อยู่ด้านบนนั่นดีกว่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยฮูรุฟที่อยู่ข้างบนก็คือ ตัวซีน นะตัวซอดอยู่ด้านล่างตัวซีนอยู่ด้านบนก็คือเราจะอ่านตัวซอดก็ได้แต่อ่านซีนั้นดีกว่าเอาอย่างเช่นตัวอะไร อายะห์นี้ก็คืออ่านว่า อัอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มินบะอดิกอมินูฮิ วะซาดะกุมฟิลคอลกิบัสตอ ฟิลคอลกิ บัสตอ อ่านบัสตออ่านด้วยตัวซีนนั่นดีกว่า แต่ถ้าหากว่าเราอ่านว่า มินบะดิกอมินูฮิ วะซาดะกุมฟิลคอลกิบัสตอ บัสตอ เราพองปากได้ไหมได้ อ่านถูกเหมือนกัน จะอ่านบัสตอ หรือจะอ่านบัสตอ ถูกทั้งคู่อ่านได้ทั้งสองอย่าง แต่อ่านด้วยอักษรที่อยู่ด้านบนนั้นดีกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คืออ่าน บัสตอดีกว่า มินบะดิกอมินูฮิ วะซาดะกุมฟิลคอลกิบัสตอ นะ อายะที่สอง ดูซีนก่อนซีนอยู่ข้างบนหรือซีนอยู่ข้างล่างซีนอยู่ข้างล่างก็อ่านซอดดีกว่า นะ อัมอินดะฮุมคอซาอินุร็อบบิกะอัมฮุมุลมุศอยติรูน ถ้าเราอ่านกับตัวซอดเนี่ยมุศอยติรูนซอซอย ซอซอย อ่านตัวที่อยู่ด้านบนดีกว่าก็คืออ่านว่ามุซอยตีรูนดีกว่า แล้วถ้าอ่านว่ามุไซตีรูนได้ไหมได้ นะ อ่านได้ทั้งสองฮูรุฟแต่ฮูรุฟตัวบนดีกว่า อัมอิดะฮุมคซาอินุร็อบบิกะอัมฮุมุลมุซัยติรูนมุซัยติรูนตัวซาซาซาเจอกับยา ซาฟัตฮะเจอกับยาก็อ่านว่าไซ ตัวซอดเจอกับฟัตฮะเจอกับยาซอยมุซอยติรูนมุไซติรูน สรุปแล้วก็คือถ้าเราเจอ อายะที่มีเขียนด้วยตัวซอด แล้วมีซีนเล็กๆอยู่ด้านบนหรือซีนเล็กๆอยู่ด้านใต้ ให้จำไว้ว่าอ่านได้ กับตัวซีนและก็อ่านได้กับตัวซอดแต่อ่านกับตัวที่อยู่ด้านบนดีกว่า อีกครั้งหนึ่งตัวอย่าง มินบะดิกอมินูฮิ วะซาดะกุมฟิลคลกิบัสตอ บัสตอ ถ้าเราอ่านว่าบัสตอนั้นพองปากเป็นตัวซอด อัมอิดะฮุมคซาอินุร็อบบิกะอัมฮุมุลมุซัยติรูน มุซัยติรูน นั่นคือจุดที่หนึ่งที่จะ มา นำเสนอกับพวกเราในคืนนี้ จุดที่สอง มีชื่อว่าอิมาละห์ อิมาละห์ อิมาละห์ก็คือ มีหนึ่งแห่งในซูเราะห์ฮูดอายะห์ที่41พอเรา เปิดอ่านซูเราะห์ฮูดอายะห์ที่41ในเล่มใหญ่เนี่ยเราก็จำไว้ว่า ตรงนี้นั้น เขา หนังสือเล่มนี้เขาจะเป็นหนังสือเนี่ยนะที่ผมแนะนำมาตลอดว่าถ้ามีเล่มนี้สักเล่มเนี่ยที่บ้าน ถ้าเราลืมก็ จะได้นำมาอ่านทบทวนเนี่ย แบบฝึกอ่านอัลกุรอานรอซัมอุสมานี นะนิมะนาเซซามะอาลีนะ เขาบอกวิธีการอ่านเลยเป็นภาษาไทยเลยอ่านว่ามัจเรฮา เนี่ยมัจเรฮาปกติสระเอไม่มีในภาษาอาหรับ นะ แต่ว่ามีอยู่จุดหนึ่งในอัลกุรอานที่อ่านเป็นสระเอ เนี่ยดู จุดข้อสังเกตก็คือดูข้อสังเกตคือมีวงกลมดำเนี่ยวงกลมดำนี่ มีวงกลมดำหรือข้าวหลามตัด เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดซะมากกว่านะเป็นสี่เหลี่ยมที่แบบนี้แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นสี่เหลี่ยมนะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเขาเรียกอยู่ใต้คำ อยู่ใต้คำ ก็คือตัวรอนั่นเองอยู่ใต้รออยู่ใต้คำมาเยอะเนี่ยมาเยอะเนี่ย เอาตรงนี้อ่านยังไงอ่านเป็นสระเอมาเจเรฮา ไม่ใช่มาเจรี นะไม่ใช่มาเจรอ <coughs> ตรงนี้อ่านว่า وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها อ่านว่ามาเจเรฮา นะ เนี่ยเขามีบอกไว้เลยว่ามีหนึ่งแห่งเท่านั้นในอัลกุรอาน ต่อไปจุดที่สาม เรื่องที่สามก็คือนะกอล นะกอลนะกอลแปลว่าย้าย ก็คือย้ายสระไปอ่านที่ตรงอื่นนั่นเอง ตรงนี้อ่านยังไงเขาอธิบายด้วยอ่านว่าบิซาลิสมู บิซาลิสมูถ้าเราดูดีๆตรงเนี้ย ถ้าเราไม่สังเกตถ้าเราไม่อ่านเราใช้ความรู้เดิมๆของเราที่เราอ่านแต่เราไม่ได้มาทบทวนเนี่ยเราจะเผลออ่านว่าบิซัลอิสมูบิซัลอิสมูเพราะว่าสระเป็นอย่างนั้นน่ะ บาสระคัสรอเจอกับฮัมซะสุกูนบิ แล้วก็ซีนตัวนี้ไปตีกับตัวลามก็ซัล แล้วก็อาลิฟที่อยู่ที่ท้ายของลามตัวเนี้ย สระคัสรอซีนสุกูนก็อิสบิซัลอิสมู บิซัลอิสมุลแต่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดพิเศษ จุดพิเศษที่เขาอ่านนะกอล ย้ายสระไปอ่านตรงอื่นอ่านว่าบิซาลิสมูบิซาลิสมู เนี่ยอิสมูนี่ไม่อ่านอ่านลิสมูอ่านที่สระกัสรอไปอยู่ใต้ลามเสีย บิซาลิสมุล บิซาลิสมุลฟุซูกุบะดัลอีมาน มีกี่แห่งในอัลกุรอานมีหนึ่งแห่งคือซูเราะห์ ฮุจูรอตอายะห์ที่11มี อยู่ที่เดียวเท่านั้นเอง ก็ ตรงนี้อ่านว่า บิซาลิสมุลฟุซูกุบะดัลอีมานบิซาลิสมุลฟุซูกุบะดัลอีมาน ก็เป็น3จุดที่มานำมาให้พวกเราได้ อ่านพวกเราอ่านกุรอานกันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ถ้าเราได้ทบทวนสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการดีมากๆเลยนะ สรุป ก่อนจะจบก็คืออันที่หนึ่งซีนแทนซอสก็คือ เขียนด้วยตัวซอสนั่นแหละ แต่ว่าไปอ่านด้วยตัวซีนได้ก็คือเขาจะเขียนตัวซีนเล็กๆด้านบนหรือด้านล่าง อ่านด้วยตัวที่อยู่ด้านบนดีกว่า กับ อีกประโยคนึง <coughs> อีกสุเราะห์หนึ่งนั้น มีอยู่ที่เดียวในอัลกุรอานมีเขียน สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ใต้ อักษรรอ อ่านว่ามัจเรฮาเป็นสระเอ เสร็จแล้วก็ ย้ายสระกัสเราะห์แทนที่จะอ่านที่อาลิฟมาอ่านที่ตัวลามเป็นบิซาลิสมุล นะเป็น3จุดที่ พวกเราจะต้องระมัดระวัง วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์